สวัสดีครับผม วันนี้ผ่านมาหามิมนะครับ ก็มาเจอพุ่มเก่าอีกแล้วนะครับผม หัวน้ำอุ้มๆอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะดูว่ามันเยอะหรือเปล่านะครับ รังที่ผมปล่อยไว้ครับพี่มิวไม่เหลือแล้วฮะเขามาตัดไปนะครับผม อันนี้มาเกาะใหม่นะครับ ใส่ควันไปครับผมไม่ค่อยมีน้ำนะฮะ แต่รังกำลังกินนะครับผม ก็มีแก่บ้างนะครับ ไปครับผมรอให้มันมีน้ำนะครับผม ขี่เข้ามานะครับผมแต่ไม่เห็นรังนะ เห็นแต่ตัวบินเข้าบินออกในเงาดำๆนั่นนะครับผม นู่นครับรังอยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้ารังขาวๆขอนะครับผมเมื่อกี้มันถอดไปวงนึงรังใหญ่นะครับไม่ได้เอามานะฮะ นู่นครับมิ้มอยู่ ไปเดี๋ยวดูกันครับผม รังขาวหรือเปล่าสงสัยจะ ขาวโจ๊ะว่าอ่อนนะครับน้ำ
ปรากฏ
ไม่ค่อยมีนะครับผม มีหน่อยเดียวนะครับ อย่างนี้ไม่เอาครับผมปล่อยไว้นะครับผม เนี่ยฮะ อีกสักอาทิตย์นึงนี่เต็มเลยนะครับผมเต็มจาก เชิงกระดาษข้างล่างนะครับผม ไปปล่อยไว้ครับผมให้มันเต็มๆนะฮะ สองลังตรงนี้นะครับผมไม่ห่างกันนะครับ เกาะนานนะครับผมขี่ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปนมดูนะครับผม ดูแล้วไม่มีน้ำนะครับผมไม่ต้องโหนมแล้วนะฮะ โอ้โหเกาะนานจัด จนจะล้างแล้วนะครับผม ตัวใหญ่ๆมีตัวผู้นะฮะที่เป็นขนนะครับผมตาโตๆนะครับ นู่นก็ตัวนึงครับผม ไปครับปล่อยมันนะครับ ขี่ผ่านมาเห็นอีกแล้วนะครับผม ไปดูผึ้งที่เจอพวกซัดหมดเลยฮะที่ผมปล่อยตัวอ่อนทิ้งไว้นะครับผม ต่ำๆนะครับผม เสียดายมาก10 กว่าวันแล้ว15 วันแล้วฮะประมาณนะครับ คลิปที่ผมลงไปที่ตัดแล้วแต่หัวน้ำนะครับผมที่ใส่ถุงนะครับ เสียดายจัดครับผม กะวันนี้มาดูนะฮะเผื่อมันมีน้ำดอกงิ้วนะครับก็จะตัดอีกรอบนึง ไม่เหลือ <laughs> ไปเดี๋ยวดูมิมรังนี้กันนะครับพอมีได้กินนิดนึงนะครับ รอยฝ่อได้เยอะเลยนะครับผม นู่นนะครับครบผมนะฮะ เป็นเครือเถาแห้งนะครับผม เดี๋ยวไปดูผึ้งที่ผมตัดทิ้งไว้ด้วยนะครับที่มากับพี่มิวนานจัดเลยนะครับผม ถ้าอยู่ก็โอเคนะครับ หรือพวกซัดไปซะก่อนก็ไม่รู้นะฮะ ไปครับเดี๋ยวขอน้ำนะครับขอน้ำหน่อยนึงแล้วก็รางผมก็ไม่เอาผมจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับผม ผมซัดหัวน้ำมาแล้วนะครับผมก็เอารางพาดไว้มันก็เข้าอยู่อย่างเก่า นะครับ แล้วก็ถอดย้ายไปนะครับผมใกล้จะล้างแล้วนะมันแก่จัดครับผม อันนี้ส่วนน้ำนะครับผมแล่มานะครับผม มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีอยู่แค่สันบนเองนะฮะ พอได้ครับผมเดี๋ยวไปปนในโหลที่เป็นไข่นะครับ เป็นไข่หมดเลยนะฮะที่ผมแช่ตู้ไว้ น้ำมิ้มแท้ๆนี่แหละครับผมเป็นน้ำหวานธรรมชาติสดๆนะครับมันจะเป็นไข่นะครับผม ไปครับผม หากันเรื่อยๆนะครับ สรุปไม่อยู่นะครับอาหารน้อยก็เลยย้ายนะครับผม เพราะว่าวันนั้นผมปาดเอาแต่ ก็น้ำหวาน นู่นนะครับ ล้างปล่อยไว้นะครับผม พอถอดตัวหมดเนี่ยมันก็พากันหนีนะครับผม บินไปทำรังใหม่หาที่ใหม่ว่างั้นเถอะนะครับ ไปครับผม ลงมาดูหาตัวผึ้งนะครับผมเจอแต่มิ้มกินน้ำนะฮะเต็มเลยครับผม เดี๋ยวดูก่อนบินไปทางไหนนะครับ มาข้างหลังผมหรือเปล่านะครับ ช่วงอากาศร้อนๆนะครับผม ผึ้งมิ้ม หากินน้ำหมดรวมทั้งแมลงอื่นๆนะครับ ดอกสะแลบ้านผมเพิ่งจะออกนะครับบางต้นก็มีลูกนะครับผม อันนี้สงสัยจะดก เต็มก้านเลยนะครับผมตามก้านนะฮะ รอให้มีลูกครับผม ซื้อถั่วไปต้มกินดีกว่าครับถั่วดินครับผม ของป้าเขา เป็นถั่วดินไทยนะครับ ปึ๊บโอ้โห นึกว่าหมดแล้วป้า นึกว่าหมดซะก่อนแล้ว เนี่ย
ใส่ไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมใส่ถังป้า ขอบคุณครับ
ลุงบอกว่า เล็บ ไม่สวย
<laughs>
ไม่ได้ยักหลังเลย
ได้แล้วเจอแต่มิ้ม อุ้ย
ลืมเมิมอ่านไปนะ
น้ำหวานมันก็ไม่ค่อยดีแต่มันยังไม่เต็มต้องสักเดือน3เดือน4เดือน5ครับ ลุงไปไหนเงียบ